น้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับ ศึกมวยไทย พลังใหม่ครับ เหลืออยู่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงสิบนาทีครับ คู่แรกครับ เริ่มแข่งขันก็หกโมงเป็นต้นไปเวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสิบแปดจัดโดยเซมแม็กครับ คู่แรกนี่เพชรวังหินครับเพชรหัวหินไทยบิกยิมนะฮะร้อยสิบหกนี่เมื่อเช้ามา เพชรวังหินเมื่อเช้ามาสอบนี่ร้อยหกจุดแปดลดไปจุดแปดผ่าน วันนี้ก็เจอมงคลชัยครับแม่มงคลชัยเกียรติกาเซมครับ มงคลชัยครับมาเช้ามาร้อยยี่สิบเอ้ย อะไรมาร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดสองจุดตัวนี้เหลือหนึ่งจุดสองเหลืออยู่ หนึ่งเดียวในรายการวันนี้นะครับตอนนี้ก็แปดโมงสิบนาทีแล้ว คู่ที่สองภูผาครับ บี เอส มวยไทยร้อยยี่สิบเก้าวันเช้ามาร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดลดไปจุดแปดส่วนเสือมณีครับลดไปสามจุดสาม สองรอบนะฮะ รอบหลังกลับมาก็เลยจุดสามผ่านฉลุย คู่เอกยอดทองไทยครับร้อยสามสิบสองมาร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งผ่านเฉลยวันนี้ก็เจอกับแก้วกังวานครับมาร้อยสามสิบสี่จุดห้า ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย คู่ห้าก็ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกลดไปจุดหกส่วนชาติชนีนี่มาร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบหกจุดหกนะฮะนี่ ร้อยสามสิบหกจุดออกมาร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดใช่วันนี้นะครับนี่คือสี่ช่อง True for You คู่ห้าก็อัตชัยครับมาร้อยยี่สิบห้าจุดหกผังพรดำครับเมื่อเช้านี่มา ร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ส่วนคู่ที่หกเจ้าซันครับมาร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งเซมสั้นครับ เซมสั้นมาร้อยยี่สิบหกจุดหกลดไปจุดหก ส่วนคู่เจ็ดเสือสยามครับร้อยสามสิบหกมาร้อย สามสิบห้าจุดสี่ กำปั้นทอง มาร้อยสามสิบหกพอดี ส่วนคู่เอกช่วงที่สองก็โมฮกครับมาร้อยสามสิบแปดจุดสองลดไปหนึ่งจุดสองเจอกับมาดี้ครับมาดี้ก็มาร้อยสามสิบหกจุดหก นี่คือน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะครับ มาดูมวยรักมวยชอบกันนะครับเพชรวังหินกับมงคลชัยคู่นี้ยกไปก่อนนะผมก็ยังชอบไปที่เพชรวังหินนะฮะ ว่า มาดูว่ารูปร่างเนื้อตัวดูดีกว่าแต่มงคลชัยยังลดน้ำหนักอยู่นะมงคลชัยครับลดจุดสองครับ เหลืออยู่จุดเจ็ดนะส่วนภูผาครับเสือมณี ไอ้นี่ก็ประเภทครบเครื่องเสือมณีนี่ก็สูงยาวเข่าแหลม ต้นต้นผมดูว่าไอ้ภูผาน่าจะดูดีกว่ามวยไทยก็ยิงออกไปที่ภูผา ส่วนคู่รองรายการในยอดทองไทยแก้วกังวานแหมคู่นี้ต้องบอกว่าฝีมือเชิบฝีมือนะ สภาพร่างกายดูว่าแก้วกังวานน่าจะดูดีกว่าผมออกไปที่แก้วกังวานนะฮะ รอบนี้มาตั้งใจแน่นอนแล้วคู่เอกนำรายการครับยังชอบไปที่ต้นต้นผมดูว่าชาติชนินน่าจะขยับไปก่อนนะยังชอบไปที่ชาติชนินครับนี่ครับ เพชรวังหินภูผาแก้วกังวาน ชาติชนิน ส่วนคู่ที่เจ็ดรายการยังชอบไปที่กำปั้นทอง แล้วก็โมฮกนะฮะกำปั้นทองโมฮกนี่คือมวยรักมวยชอบเช้านี้ จากเวทีมวยราชดำเนินเหลืออยู่คนเดียวครับมงคลชัยก็เหลือจะมานะ จุดหกมั้งนี่เหลืออยู่จุดหกนะอ่ะประมาณนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ